สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูช่างอัดชั้นครับ ช่างสั้นครับชื่อสั้นนะครับเนี่ยครับกำลังอัด ชั้นครับไปอัดพื้นเตียงครับ วิธีการอัดชั้นก็เดินตัวผู้ตัวเมียแบบนี้ครับ เราใช้ไม้แผ่นหน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดเนี่ยครับเอามาอัดเป็นแผ่นใหญ่ให้ได้ห้าสิบหกสิบแล้วแต่ขนาดที่ต้องการครับ นี่ครับ ไม้ที่เรานำมาอัดนี่ส่วนใหญ่จะเป็นไม้แผ่นใหญ่ครับอายุไม้นี่สี่สิบห้าปีนะครับเห็นไหมครับว่าพี่ไม้สีขาวไม่มีเลยครับเพราะว่าอายุไม้ดีมากครับ เนี่ยครับเมื่อช่างเดิน ตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ส่งให้เนี่ยครับ คนอัด ทากาวครับ ทากาวตัวผู้ทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ใส่ครับ เนี่ยครับก็มีการเรียงเบอร์ด้วยนะครับ เรียงเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วแต่ไม้ครับแผ่นนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คืออัดสี่แผ่นครับอัดให้ได้หกสิบห้าเซนครับเห็นไหมครับไม้แผ่นใหญ่นะครับไม่ใช่แผ่นเล็กครับกระพี้ไม่มีเลยครับ ใช้วิธีตากแดดเดือนกว่าครับมาทำพื้นเตียงครับ แผ่นนี้ล้างแล้วครับเนี่ยครับวิธีการอัด พื้นไม่ว่าจะเป็นพื้นเตียงพื้นตู้หลังตู้เหมือนกันหมดครับเราเดินตัวผู้ตัวเมียครับไม่ใช่อัดชนกันอย่างเดียวนะครับ เราใส่ตัวผู้ตัวเมียให้ด้วยครับเพราะว่าหลังตู้มันใหญ่เนาะเราต้องใช้ไม้หลายแผ่นครับเนี่ยครับแต่เราก็ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ไม้ขนาดเล็กหน้าสี่หน้าสามอะไรทำนองนั้นไม่ใช่นะครับแล้วเนื้อไม้ก็ไม่ได้ขาวด้วยครับไม้ส่วนใหญ่ที่เราซื้อนี่ก็เป็นไม้จากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อย่างเดียวเลยครับเราไม่ใช่ไม้ที่อื่นทำเลยครับ ใช้ไม้แต่ถูกต้องตามกฎหมายไม้ออฟอย่างเดียวครับโรงงานเราก็ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับถ้าไม่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยครับวิธีการเดินครับ ใช้เราเตอร์สองตัวด้วยกันครับมี ตัวหนึ่งเป็นตัวผู้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียครับ ถ้าเราใช้เราเตอร์ตัวเดียวมันช้าครับ เราต้องมาถอดเข้าถอดออกมันช้าครับก็ใช้เราเตอร์สองตัวเลยครับเนี่ยครับ เมื่อเดินเสร็จก็ส่งให้ เมียครับผัวเมียครับ สามีภรรยาทำครับเนี่ยครับไม่ต้องย้ายไปทำงานที่อื่นครับได้อยู่กับครอบครัวครับทำงานกันอยู่ที่บ้านครับตู้หนึ่งหลังนี้สามารถเลี้ยงได้หลายครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคนทำตู้ครับคนขัดตู้ครับคนแบกไม้ครับคนเลื่อยไม้ครับคนทำสีคนตัดกระจกครับเนี่ยครับตู้หนึ่งหลังสามารถเลี้ยงได้หลายครอบครัวครับเนี่ยครับ วิธีการอัดชั้นครับวันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมครับวิธีการอัดครับไม่รู้ว่าที่อื่นเขาอัดกันแบบนี้ไหมครับ เนี่ยครับพื้นเตียงครับพื้นตู้อัดแบบนี้เหมือนเหมือนกันหมดครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชมครับ